สนับสนุนโดย หิวหรือช็อป เข้าแอปมา7 Delivery
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูตลาดยาดมที่เป็นตลาดภาพรวมกันหน่อยนะคะไม่น่าเชื่อว่าสินค้าอันจิ๋วๆแต่ว่ามูลค่าตลาดนี่หลายพันล้านบาทอยู่เหมือนกันค่ะล่าสุดทางนิวสันนะคะซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดเขาให้ข้อมูลเอาไว้ว่ามูลค่าของตลาดยาดมในประเทศไทยค่ะมูลค่าอยู่ที่
ค่ะ
4,500 ล้านบาทนะคะแล้วก็คนไทยเนี่ยใช้ยาดมประมาณ10%ของประชากรทั้งหมดแล้วข้อมูลอย่างหนึ่งที่มันก็เหมือนตลกเหมือนกันนะเขาบอกว่าคนไทย1คนเนี่ยซื้อยาดมมากกว่า1ชิ้นต่อปีไม่ใช่อะไรนะคือมันหายบ่อย
<laughs> เป็นชิ้นเล็ก
ก็เลยต้องซื้อบ่อยนะคะทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่าปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็นิยมใช้ยาดมกันมากขึ้นยาดมเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นจริงๆคนแทบจะทุกรุ่นนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจยาดมในประเทศไทยเองก็มีหลายเจ้านะคะพาไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันหน่อยว่าเจ้าที่เขาครอง
ค่ะ
Market Share มากที่สุดเนี่ยคือเจ้าไหนแน่นอนว่าเวลาพูดถึงตลาดยาดมเขาก็จะแบ่ง segment หลักๆก็คือแบบแท่งกับแบบกระปุกค่ะถ้าแบบแท่งเนี่ยเจ้าที่เป็นผู้ที่ครอง Market Share มากที่สุดก็คือโป๊ยเซียนค่ะต้องยอมรับว่าโป๊ยเซียนเขาเก่าแก่มากๆนะคะทำธุรกิจมาแล้ว88ปีค่ะปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ครองส่วนแบ่งการตลาดมากสุดคนนิยมใช้มากที่สุดนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยปีที่ผ่านมาปี 2566 เฉพาะโป๊ยเซียนยี่ห้อเดียวคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขาทำรายได้เป็นหลักพันล้านบาทนะคะ
อืม
1,000 กับอีก87 ล้านบาทแล้วก็เป็นกำไรไปแล้วกว่า509 ล้านบาทค่ะส่วนอันดับ 2 รองจากโป๊ยเซียนคือ Peppermint Field นะคะ Peppermint Field จริงๆเนี่ยเขาเป็นของบริษัท Bertram 1985 เป็นเจ้าของเดียวกับผู้ผลิต ยาหม่องน้ำเซียงเพียวหรือว่าเซียงเพียวอิ๋วแต่เขาก็มาทำ Peppermint Field เมื่อปี 2548 นะคะก็เน้นการเข้าถึงคนรุ่นใหม่ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ดูง่ายให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นคือยาดมแบบแท่งส่วนแบบกระปุกแน่นอนค่ะเราพูดถึงกันไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือหงไทยค่ะหงไทยเนี่ยแทบจะครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุดเลย70%เลยทีเดียวก็ต้องให้เขานะคะตอนนี้ดังจริงๆค่ะ
มีอีกมุมมองหนึ่งนะคะจากบริษัทอ้วยอันโอสถจำกัดนะคะเจ้าของบริษัทยาดมสมุนไพรมังกรทองอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเขาให้มุมมองว่าตอนนี้เนี่ยยาดมมีปัจจัยในการเติบโตหลายอย่างโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกดาราหรือไอดอลดังๆอย่างคุณลลิสาก็ดีแทยอนก็ดีหรือแจ็คสันหวังก็ใช้เหมือนกันก็เลยทำให้กระแสคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามาใช้พวกยาดมกันเยอะมากสมัยก่อนนู้นเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเฉพาะคนผู้สูงวัยหรือว่าคนจะเป็นลมคนป่วยเท่านั้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะก็เลยเข้ามาในตลาดของคนรุ่นใหม่แล้วก็เติบโตได้ดีนอกจากนั้นยังมีกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติด้วยค่ะคุณผู้ชมคิดเป็นสัดส่วนประมาณ25% ของยอดขายทั้งหมดของอ้วยอันโอสถด้วยโดยเฉพาะคนจีนนะคะเวลามาเมืองไทยที กวาดกันไปหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งยาหม่อง ยาเขียวยาห่อ แผ่นแปะแก้ปวดด้วยก็มีนะคะ ก็ถือว่าชอบสินค้าไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้อย่างมากด้วย ทีนี้ยาดมจะขายได้ในตลาดคุณผู้ชมเราไปดูกันหน่อยว่า คุณสมบัติของยาดมที่จะขายดีเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีอะไรบ้างนะ แน่นอนหนึ่งในนั้นมันจะต้องดมแล้วมันต้องสดชื่นทันทีเลยอะ่ะข้อแรกก็คือใช้ง่าย
อ่า
รสชาติกลิ่นต้องโดดเด่น เป็น signature เฉพาะของแบรนด์ด้วยนะคะ ก็จะต้องมีกลิ่นเครื่องหอมเครื่องเทศเครื่องเย็นผสมกันเป็นอย่างดีด้วย และแน่นอนอย่างที่สองอย่างที่บอกไปว่าสินค้าใช้แล้วดมแล้วทาแล้วต้องเห็นผลทันที รู้สึกเย็นขึ้นมาทันที หรือร้อนขึ้นมาทันทีแบบสดชื่นทันที และอย่างที่ 3 จะต้องเข้าถึงทำการตลาดได้ดี แล้วก็ราคาสู้ได้นะคะ ราคาไม่แพงมากด้วย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ